ก็สวัสดีนะครับสำหรับค่ำคืนนะครับ วันอาทิตย์นะครับที่ 22 นะครับ ตรงกับเดือนพฤศจิกายนนะครับ 2563 นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ รบกวนนะครับคนที่ยังไม่นอนนะครับ ก็มาฟังกันนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยนะครับเกี่ยวกับEP นะครับ ที่ 43 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของไทรอยด์นะครับ ก็จะมี ไทรอยด์คอพอกนะครับ แล้วก็ไทรอยด์นะครับอักเสบนะครับ แล้วก็ฮาชิโมโต้นะครับ ก็ วันนี้นะครับนอกจากจะมาคุยเกี่ยวกับอาการต่างๆแล้วนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวก็จะมาแนะนำสมุนไพรนะครับสำหรับคนที่ไปหาหมอแล้วนะครับ ผ่าตัดแล้วนะครับกินมาไม่รู้กี่อย่างแล้วไม่หายนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมีสมุนไพรมาแนะนำนะครับ เรายินดีเป็นทางเลือกสุดท้ายให้กับทุกคนอยู่แล้วนะครับ บางเคสนะครับก็หมอก็ไม่ได้ผ่าตัดให้นะครับ ไปหาหมอแล้วนะครับ อุตส่าห์ขับรถไปโรงพยาบาลนะครับ แต่ว่า ผ่าตัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางเคสหมอเขาก็จะมีเหตุผลในการวินิจฉัยนะครับ บางเคสก็ผ่าแล้วนะครับ เราก็ไม่ได้บังคับใครผ่าตัดก็เราก็ยินดีหายเราก็ยินดีนะครับ แต่ในกรณีที่ผ่าตัดแล้ว โอกาสที่กลับมาเป็นอีกนะครับ แล้วก็ไม่กล้าไปผ่าตัดอีกแล้วนะครับ เรายินดีนะครับที่จะแนะนำนะครับ สมุนไพรนะครับดีๆนะครับ ไว้ต้มทานนะครับ ทานไม่ยากนะครับ สมุนไพรทานไม่ยากนะครับ แต่ต้องใช้เวลานะครับ ไม่ใช่ยาวิเศษนะครับ ทานวันเดียวถึงจะหายนะครับ ต้องใช้เวลานะครับ บางเคส 3 เดือนนะครับ ไม่เกินจากนี้นะครับ คนที่เป็นไซนัสเลือดจาง และก็ไทรอยด์นะครับ ก็จะมีไทรอยด์ต่างๆนะครับ ก็สามารถทานได้นะครับ แล้วก็จะมีเอกสารแนบให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ โรคที่สามารถใช้สมุนไพรนะครับ ในการควบคุมความรุนแรงนะครับ รักษาของโรคได้ดีนะครับ ตามที่ได้บันทึกผลการรักษาผู้ป่วยไทรอยด์นะครับ ทั้งแบบไฮเปอร์ไทรอยด์เป็นพิษนะครับ และก็ไฮโปไทรอยด์ไทรอยด์ต่ำนั่นเองนะครับ และก็ไทรอยด์ฮาชิโมโต้มะเร็งไทรอยด์ก็ทานได้นะครับ และก็คนที่มีอาการคอบวมโต และก็คอพอก วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องคอพอกด้วย แล้วก็ตาโปนไซนัสนะครับ แล้วก็เลือดจางเป็นต้นนะครับ ก็ วันนี้นะครับใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับวันนี้นะครับสำหรับ EP ที่ 43 นะครับโรคคอพอกนะครับเป็นการขยายขนาดของต่อมไทรอยด์นะครับที่ไม่นะครับไม่เป็นมะเร็งนะครับฟังให้ดีนะครับไม่เป็นมะเร็ง สาเหตุส่วนใหญ่นะครับของโรคคอพอกนะครับ ทั่วโลกนะครับก็คือ บนปัตตภีนี้ก็ว่าได้นะครับคือการขาดสารไอโอดีนในอาหารนะครับ มีนักวิจัยนะครับคาดว่าโรคคอพอกนะครับส่งผลกระทบนะครับต่อคนประมาณ300ล้านคนนะครับจาก900ล้านถึง 1,000 ล้านคนนะครับที่ขาดสารไอโอดีนนะครับทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเหนือใต้ยุทธภพนี้นะครับทั่วโลกเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนักวิจัยนะครับ นักวิจัยนะครับ คาดกันนะครับว่าประมาณนั้นนะครับ ส่วนในทางกลับกันนะครับโรคคอพอกนะครับมักเกิดจากนะครับอาการของภาวะไทรอยด์นะครับทำงานเกินนะครับ และก็ เกลือเสริมไอโอดีนนะครับให้ไอโอดีนจำนวนมากนะครับ โรคคอพอกนะครับสามารถส่งผลกระทบต่อทุก คนนะครับ ทุกวัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของโรคนะครับที่อาหารที่อุดมด้วยไอโอดีนนะครับขาดตลาดอย่างไรก็ตามนะครับโรคคอพอกมักพบนะครับ ขึ้นนะครับหลังอายุ 40 ปีนะครับและในผู้หญิงซึ่งมีแนวโน้มที่จะนะครับมีความผิดปกติของต่อมไทรอยด์นะครับ ก็อย่าคิดว่านะครับเราอายุนะครับยังไม่ถึง 40 โอกาสไม่เป็นไม่ใช่นะครับแต่นะครับแต่ด้วย ที่ว่านะครับก็คือที่พบมากนะครับหมายถึงที่พบมากไม่ใช่ว่าคนที่อายุไม่ถึง 40 ไม่เป็นนะครับเป็นนะครับ แต่ว่าที่ส่วนมากแล้วที่พบนะครับก็หลังอายุ 40 ปีนะครับในผู้หญิงนะครับซึ่งมีแนวโน้มนะครับที่จะมีความผิดปกติของต่อมไทรอยด์นะครับ ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆได้แก่ก็คนที่ประวัตินะครับทางครอบครัวก็คือว่า เป็นคือ พ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายเป็นนะครับเราอาจจะเป็นด้วยนะครับเพราะว่าสายเลือดนะครับแต่ว่าไม่ใช่ 100% เสมอไปนะครับบางเคสบางกรณีบางครอบครัวนะครับ ก็ตาม นั้นเลยนะครับ และก็นะครับไม่มีอาการใดๆนะครับหากโรคคอพอกนะครับไม่รุนแรงนะครับอาจทำให้เกิดอาการต่อไปนี้อย่างน้อย1อาการนะครับอาจมีขนาดใหญ่พอขึ้นอยู่กับขนาดนะครับบวมนะครับหรือตึงที่คอนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าท่านผู้ชมหรือว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนเพื่อนทั้งหลายนะครับใครที่บวมหรือตึงที่คอนะครับนั่นคือสัญญาณนะครับสัญญาณหนึ่งนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราหายใจลำบากนะครับหรือ กลืนลำบากไอหรือหายใจไม่ออกเสียงแหบนะครับ ก็เป็นสัญญาณนะครับของคอพอกนะครับ ต่อไปไทรอยด์อักเสบของฮาชิโมโตะนะครับเป็นไทรอยด์อักเสบนะครับของฮาชิโมโตะเรียกอีกอย่างว่านะครับเรื้อรังนะครับมันเป็นสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดนะครับของไฮโปไทรอยด์นะครับ นะครับก็ประมาณสัก หลายล้านคนนะครับ บนโลกนี้นะครับ เกือบ20 ล้านคนได้นะครับก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับทุกช่วงอายุนะครับแต่มักเกิดกับผู้หญิงวัยกลางคนนะครับโรคนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับถูกโจมตีผิดพลาดและค่อยทำลายต่อมไทรอยด์และความสามารถในการผลิตฮอร์โมนนะครับ บางคนนะครับที่เป็นโรคไทรอยด์อักเสบจากนะครับ ฮาชิโมโตะเล็กน้อยอาจไม่มีการ ชัดเจนนะครับโรคนี้สามารถคงตัวได้เป็นเวลาหลายปีและอาการมักจะไม่ชัดเจนนะครับนอกจากนี้ยังไม่เฉพาะเจาะจงซึ่งหมายความว่าพวกนะครับเลียนแบบอาการของนะครับอาการต่างๆนะครับได้แก่อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับแต่ว่าขออธิบายก่อนนะครับว่า บางคนนะครับเป็นแต่ว่า แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ค่อย พบว่าอาการ มันเกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ยครับเราก็เลยแบบว่าเฉยบางคนเฉยชานะครับไม่ได้ไปปรึกษาแพทย์ไม่ได้หาหมอก็เลยคิดว่าโอเคยังสบายอยู่ยังไม่เป็นอะไรนะครับแต่คุณหารู้ไหมนะครับว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีอาการเหนื่อยล้าภาวะซึมเศร้า ท้องผูกน้ำหนักเพิ่มขึ้นเล็กน้อยผิวแห้งนะครับและบางนะครับอ้วนนะครับใบหน้านะครับบริเวณใบหน้าจะ รู้สึกว่าพองนะครับแล้วก็ประจำเดือนหนักและก็ผิดปกตินะครับแพ้ความเย็นนะครับอากาศเย็นรู้สึกว่าตัวเองจะแพ้นะครับต่อมไทรอยด์โตหรือคอพอกนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณนะครับว่านะครับคุณเป็นไทรอยด์นะครับแต่อาการนั้นนะครับยังไม่ถึงขั้นอันตรายนะครับเพราะว่า คนที่สามารถรู้ได้ว่าตัวเองเป็นไทรอยด์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์เป็นพิษไทรอยด์ต่ำนะครับผมก็เคยทำไลฟ์สดและก็ทำคลิปไว้ในเพจนะครับก็ไปรับชมกันได้นะครับก็คนที่รู้ก็คือคนที่ส่วนมากได้ตาโปนนะครับตาโปนแล้วก็บางคนใจสั่นนะครับเนื่องจากกินอาหารกินยังไงนะครับแต่ว่า คือผอมครับ เผื่อผอมเจริญอาหารไม่เจริญอาหารนะครับแต่ว่าบางคนนะครับ แนะนำเคยมีคนกินสมุนไพรเรานะครับแต่เขาบอกว่านะครับ ก่อนที่ยังไม่มาเจอสมุนไพรเรานะครับเขาก็ รู้สึกว่าตัวเองเหมือนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าใจสั่นเนื่องจากว่าคนไม่มีเรี่ยวแรงอะเนาะใจมันก็จะสั่นกินได้ปกติครับแต่ว่าผมนะครับพอหลังจากทานไปสักหนึ่งชุดนะครับรู้สึกได้นะครับว่า มันดีนะครับแต่พอยาเริ่มจืดนะครับใกล้จะครบเดือนอย่างเนี้ยหนึ่งชุดมันทานได้1เดือนใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าอาการใจสั่นนั้น อาจจะกลับมาหรือว่ากลับมาแล้วก็เลยมาซื้อชุดที่2เพราะว่าผมแนะนำไปนะครับ3ชุดถึงจะหายนะครับถ้า ทำตามที่แนะนำนะครับอย่างเช่น ซื้อไปสมุนไพรทานไปแต่ว่าเราก็ต้องแบบว่าห้ามทานเกี่ยวกับส่วนผสมที่มีถั่วเหลืองนะครับ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็ห้ามนอนเกิน4 ทุ่มนะครับให้นอนก่อน4 ทุ่มแล้วก็ห้ามเครียดนะครับถ้าใครทำได้ก็จะหายตามที่ผมบอกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการ นะครับผลิตฮอร์โมนไทรอยด์นะครับ ต่างๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเหลืออยู่เรื่องหนึ่งนะครับเป็นไฮโปไทรอยด์นะครับสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ ค่ำคืนนี้นะครับภาวะของต่อมไทรอยด์นะครับอาจจะทำงานเกินนะครับต่อมไทรอยด์นะครับทำงานผิดปกติและไม่สามารถสร้างฮอร์โมนได้เพียงพอนะครับ ไฮโปไทรอยด์นะครับมักจะเกิดจากฮาชิโมโต้ของไทรอยด์นะครับ การผ่าตัดเอาต่อมไทรอยด์หรือความเสียหายจากการรักษาด้วยรังสีนะครับก็จะมีผลนะครับต่อคนที่อายุ 12 ปีขึ้นไปนะครับประมาณ ไม่ถึง 5% นะครับภาวะพร่องไทรอยด์ส่วนใหญ่มักจะไม่รุนแรงนะครับการผลิตฮอร์โมนไทรอยด์น้อยเกินไปนะครับทำให้เกิดอาการต่างๆนะครับดังที่ผมกล่าวไว้เมื่อก่อนหน้านี้นะครับเป็นความเหนื่อยล้าผิวแห้งนะครับเพิ่มความไวต่อความเย็นนะครับปัญหาความจำท้องผูกภาวะซึมเศร้าแล้วก็น้ำหนักมากขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นอ้วนขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามีความอ่อนแอนะครับอัตราการเต้นของหัวใจช้านะครับก็ถึงขั้นโคม่าได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรา อย่าปล่อยนะครับอย่าปล่อยให้โรคหรืออาการต่างๆกำเริบหรือว่า ถึงขั้นรุนแรงก่อนที่เราจะคิดจะรักษานะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ EP ที่ 43 นะครับก่อนที่จะจากกันไปขอแนะนำสมุนไพรนะครับตัวนี้ นะครับทานแล้วดีมากนะครับ คนที่คอพอกนะครับคอโตคอบวมนะครับก็จะยุบได้นะครับภายใน3ชุดนะครับ3ชุดก็ใช้เวลาประมาณ3เดือนนะครับ ถ้าทานตามที่เราแนะนำนะครับก็จะหายตามนี้นะครับส่วนบางเคสนะครับตาโปนนะครับก็ 3-4 ชุดนะครับตาโปนนั้นก็จะหายปกตินะครับแล้วก็ค่าไทรอยด์ก็จะปกตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรานะครับใครที่ผ่าตัดแล้วไม่หายไม่กล้าผ่าแล้วนะครับก็เรายินดีแนะนำสมุนไพรนะครับให้เป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับท่านได้สนใจสมุนไพรของเรานะครับโทรมาเล่าอาการนะครับ บอกว่าเป็นอาการแบบไหนเป็นมานานหรือยังนะครับเคยรักษาที่ไหนมาบ้างนะครับโทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับกดเลยนะครับใครที่จะโทรปรึกษานะครับโทรเข้ามาได้นะครับที่ 0847492667 นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางก็คือทาง LINE นะครับ ID LINE นะครับID LINE คือ 0847492667 นะครับอย่าลืมนะครับสำหรับไลฟ์สดวันนี้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับหรือใครที่เคยทานเคยสั่งสมุนไพรของเราไปนะครับทานแล้วหายทานแล้วดีก็ฝากบอกต่อๆด้วยนะครับฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับและก็ช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับเพราะว่าคนอื่นนะครับที่เป็นโรคต่างๆก็จะได้หายเหมือนกับคุณที่หายนะครับเรานึกถึงวันแรกที่อาการของเราเป็นแบบไหนทรมานแค่ไหนนะครับเราก็คิดซะว่าคนอื่นก็เป็นเหมือนเราแน่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่ากินคนเดียวหายคนเดียวนะครับต้องบอกต่อด้วยนะครับเพื่อเป็นบุญของคนอื่นด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับ ก่อนนอนนะครับคืนนี้นะครับก็ขอให้สุขภาพนะครับแข็งแรงทุกๆคนนะครับ ตัดสินใจนะครับที่จะรักษาหายนะครับถ้าคุณไม่ซื้อก็ไม่หายนะครับแต่ถ้าคุณซื้อนะครับหรือเปิดใจที่จะรักษาหายครับแต่ว่าต้องใช้เวลานะครับอยากได้สมุนไพรดีๆนะครับ ใครที่มีอาการอย่างอื่นที่ผมไม่ได้กล่าวมาในไลฟ์สดนี้นะครับก็สามารถโทรมาปรึกษาได้เพราะว่าเราจัดสมุนไพรให้ตามอาการ ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับที่ 0847492667 นะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ